สวัสดีครับผมนายจิรศิลป์สุขแจ่มรหัสประจำตัว 68301040126 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภวิทย์เนียวเกิด รหัสประจำตัว 68301040139 ครับ
นะครับ Start คือ x 0 Stop คือ x 1 Output y 0คือ y 0 y 1คือ y 1 y 2คือ y 2 y 3คือ y 3 y 4คือ y 4 y 5คือ y 5 y 6คือ y 6 y 7คือ y 7นะครับ
เงื่อนไขการออกแบบ 1. ป้อนเวลาของไทม์เมอร์ตัวที่ 1 เป็น D0 เป็นเวลา 0.5 วินาที 2. ป้อนค่าเวลาของไทม์เมอร์ตัวที่ 2 เป็นที่ D1 เป็นเวลา 0.5 วินาที 3. กดสตาร์ทเพื่อให้ไฟวิ่งเริ่มทำงาน 4. กดสต็อปเพื่อให้ไฟวิ่งหยุดทำงาน